สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์กั้งเช่นเคยนะคะ กับศิลปะการพับผ้าขนหนูแบบม้วนๆบิดๆนะคะ ค่ะ วันนี้จะมาสอนการพับหมูนะคะ ค่ะ หมูใช้ผ้าขนหนูสองผืนด้วยกันนะคะ ก็คือขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ขาหมูก่อนนะคะ พูดถึงขาหมูแล้วน่ากินเลยใช่ไหมคะ อ่ะ คลี่ผ้าขนหนูออกนะคะ แล้วก็พับเข้าไปข้างในนะคะ ประมาณสามนิ้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ม้วนผ้าขนหนูนะคะ ให้มาถึงกึ่งกลางนะคะ เราก็ได้ขานะคะ วางไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำหน้านะคะ หน้าหมูนะคะ ผ้าขนหนูขนาดกลางนะคะ พับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วปลายผ้าตรงนี้นะคะ เราพับเข้ามานะคะ ประมาณสองนิ้วนะคะ แล้วก็กดกึ่งกลางไว้นะคะ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมลงมานะคะ เสร็จแล้วตรงมุมตรงนี้นะคะ ให้เราพับตลบลงไปนะคะ แล้วก็ใช้มือม้วนนะคะ ม้วนทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ เราก็ดึงข้างบนนี้ลงมานะคะ แล้วก็คลี่หูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดตานะคะ แล้วนำไปวางที่ขานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับหมูนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ